คิดมากเอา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 อย่าคิดมากค่ะอย่าคิดว่ากลัวไม่สนุกสนุกอยู่แล้ว พี่บิมทำมาทุกวีคก็สนุกทุกวีคอยู่แล้ว ค่ะจบ พูดยากนิดนึงเนาะ
ต้องไปกังวล จริง ภาษาถิ่น ภาษาอีสานมันไม่ได้ฝึกมันสองสามสี่ห้าวัน มันมันเป็นเรื่องของ ใช่การซึมซับด้วยใช่ถูก
ซึมซับไปเรื่อย
เอามัน ง่ายๆหมอลำ สนุก สนุกก็โอเคแล้วอะพี่แค่เราสนุกเรา entertain คนได้เยี่ยมแล้วพี่แค่นี้พี่ก็ทำเยี่ยมแล้ว สุดยอดแล้ว
ๆอ่ะอันนี้มันไล่ไปอย่างนี้ได้ไหมเขาจะได้พอดีเดี๋ยวพอดีเขาคอหักพอดีพูดก่อน
พี่นันก็ ทำดีแล้วพี่ พี่นันสวยอยู่แล้วอ่ะแต่งเป็นผู้หญิงก็สวยอยู่แล้วเซ็กซี่อยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ก็ แต่ก็ให้มันแบบ ผู้หญิงก็ผู้หญิงอะพี่เออ ถ้าพี่เป็นผู้หญิงนะผมจีบพี่ไม่นานเราผมบอก สุดยอดอยู่แล้ว
ถ้าพี่เป็นผู้หญิง
สู้
นางนกคน
เออนั่งต่อกันเลยอ่านต่อ
ค่ะก็ชอบมากเลยวีคนี้ ดูเป็นพี่นันพี่นันอยากให้พี่นันผู้หญิงมากเลยอ่ะจริงๆ ก็
ไม่ใช่เหรอ
แม่ฟังอยู่
<laughs> ก็เซ็กซี่มากบนเวทีเอาให้ได้แบบนี้นะชอบ
ครับ
เวอร์
อะไร แปลว่าอะไร
ยอมเย่อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
สู้ๆครับพรุ่งนี้
ครับ ไม่มีอะไรคอมเมนต์อ่ะมันดีอยู่แล้วอ่ะเออก็ก็ดีอะก็ก็ชอบก็ดี
อ่ะน้องอ่ะน้องละค่ะ
ก็ดีอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว พลังเยอะ เป็นคนที่เก่งมากเสียงก็ดีไม่มีอะไรต้องกลัวไม่ต้องแบกอะไรขึ้นไปบนเวทีเลยความกังวลเอาทิ้งให้หมด สู้ๆครับพรุ่งนี้
ครับขอบคุณครับ วันไหน
ก็
คุณครู
เอาเอา
อันอันหนึ่งนี้อันหนึ่งนี้ลูก
ก็ เก่งมากเลยอ่ะคือร้องร้องทีไรขนลุกทีเลยจริงๆแบบฟังกี่รอบก็ขนลุกขนลุกขนลุกตลอดเลยแล้วขนลุกทั้งเพลงเลยอ่ะ เก่ง ก็เก่งอ่ะตัวเล็กแต่ว่าร้องดีดี สู้ๆพรุ่งนี้
ใจมาก
ถังแยงก็เป็นถังเบียร์เก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้น จริงๆไม่มีอะไรที่ทำทั้ง
ค่าถังเบียร์ได้
ใช่ ขนาดเป็นเพลงอีสานทั้งเบียร์ยังร้องได้อะ เออ
ต้องไปดาวพลูโตละ
นั่นแหละก็มันเป็นเสน่ห์ของเราก็ มันเป็นถังเบียร์เออถังเบียร์จะร้องเหมือนคนอีสานได้ยังไงถังเบียร์ไม่ใช่คนอีสาน ใช่ป่ะ มันก็ต้องใช้เวลาซึมซับเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ยังไงอ่ะทุกคนมันต้อง เหมือนแบบว่ามันไม่ใช่จุดอ่อนของถังเบียร์เลยจริงๆถังเบียร์เก่งเก่งมากพี่ยอมรับพรุ่งนี้ทำที่สุดพี่เอาใจช่วย เก่งไปแล้ว
ไม่ชอบพี่เบียร์เลย ไม่ชอบเลย มีอะไรบ้างไหมที่พี่ทำไม่ได้นะไม่ชอบเลยนะ เอาคอนโดไปเลย
ทำตาแบบพี่ปลาทอง
ตบพี่ฟุกไปตบพี่ฟุก
ทำตาปลาทอง
เก่งจังเลย เก่งมากเลย เก่งมากเลย เก่งเก่งเก่งชอบ
ฉันก็เป็นตัวแทนของแตงโมหงหยกแค่นั้นแหละ
ก็พรุ่งนี้ เต้นเอ่อให้แรงกว่าแดนเซอร์นะ แล้วก็คลาน เอาให้สวยๆ อย่าเหมือนจูออน แล้วก็พี่หงเป็นคนที่ <laughs> หน้าตาก็เซ็กซี่อยู่แล้วนะ คือหนูเป็นคนคิดว่าพี่เซ็กซี่อยู่แล้วนะ อืม ก็มั่นใจ สู้ๆค่ะ
ใครจะว่าหนูเป็นกิ้งก่าเกาะอะไรก็ช่างอะแต่พี่ว่าหนูสวยที่สุดในบ้านแล้วจริงๆหนูเซ็กซี่ที่สุดในบ้านแล้ว พี่บอกเลยไม่มีใครเซ็กซี่สู้หนูเลยจริงๆ ถ้าพี่นันเป็นผู้หญิงก็จะแบบสูสีนะพี่จะสูสีนะ พรุ่งนี้ก็ดึงความมั่นใจออกมาให้เต็มที่
ครูว่า
ก็แพ็คคู่แพ็คคู่ตลอดผมด้วยกันเนาะก็เห็นคู่ตั้งแต่วันแรกเลย มันอะ มัน จริง ฟุกยังล็อกได้กว่านี้อีกจริงๆฟุกยังสุดกว่านี้ออกกรอบได้มากกว่านี้อีก จริงๆฟุกทำได้ พรุ่งนี้ไม่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยขึ้นบนเวทีทำให้ได้ดีที่สุด มัน เราคือร็อกเกอร์จำไว้ในตัวเอง เราจะกลับมาบ้านพร้อมกันคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน
ด้วยกัน
นี่เห็นการเปลี่ยนแปลงของฟุกแล้วก็ชอบ
ฟังทีไรขนลุกทุกที ฟังทีไรฉันขนลุกขนชัน มันมันมันสุดยอดอะจริงๆมันเป็นเพลงที่ ฟังไงก็ไม่เบื่อถ้าแตงโมร้องจริงๆทุกวีค ไม่ว่ายังไงมันอินอะอินกับที่แตงโมร้องอะ ถึงใครว่าไงก็ช่างแต่เสียงแตงโมดีมาก สู้ๆพรุ่งนี้มั่นใจ ยาย เออ สู้ๆครับ
ว่าวีคนี้เป็นจุดอ่อนสำหรับพี่เต้ยเลย ไม่คิดเลยจริงๆ ตอนนั้นโจทย์เพลงมา ใช่เหรอ เออก็ น่าจะเป็นแนวพี่เต้ยอยู่แล้วพรุ่งนี้ก็สู้ๆ ขอให้แขนหายนะคะ เป็นตัวเองตัวเองว่าพี่ก็ดีอยู่แล้วนะที่เป็นอย่างเงี้ย ดีอยู่แล้วชอบเป็นกันเองดีน่ารัก
เนาะ ก็ แกดีอยู่แล้วเออแกไม่มั่นใจอะไร <laughs> อยากรู้ไม่มั่นใจอะไร เออเลิศอยู่แล้วความมั่นใจก็สูงอยู่แล้วอ่ะจะลดของตัวเองลงมาทำไม เอออย่าเอามากองด้วยกันสิ <laughs> เออดีอยู่แล้วก็ทำให้มันดี อาทิตย์นี้ไม่เห็นเวิร์นเวอร์เลย ดีมากจริงๆถ้าเวิร์นเวอร์ก็จะไปด้วยกันได้ละสองคน <laughs> เออจริงๆต้องเวิร์นเวอร์นะใช่ปะ ดีแล้ว สุดยอดพรุ่งนี้สู้ๆแบ่งพลังให้ น้องๆด้วยกัน แกเก่ง
ขอบคุณค่ะ
ยก
เออดีแน่นอนพรุ่งนี้
สวยชอบชนะเลิศ
มั่นใจตัวเองตัวเองทำดีแล้วมั่นใจจริงๆไม่ห่วงเลยจริงๆขึ้นไปบนเวทีเก๋อะเลิศ
ดีแน่พรุ่งนี้โนห่วง เออ
ติดเต้น
นั่งนั่งนั่งอยู่ฝั่งนี้เริ่มเริ่มไปแล้ว
ดีดีเจ๋งเจ๋งเยี่ยม
เออ
พี่ก็เก็บให้เสร็จ
รวมแล้วค่ะ
รวมกันอ่ามาทางนี้จะรวมกันไหมรวมกัน
ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงว่า
ก็พรุ่งนี้สู้ๆนะคะ
จ้า
มั่นใจ
กิ้ว นี่คือโป้ง
เธอสวยอยู่แล้ว
อ๋อ
มั่นใจเลยแค่ความมั่นใจแค่นั้นเอง ถ้าคีปตรงนั้นได้ มันจะเป็นแบบว่าอะไรที่โชว์ได้แบบเซ็กซี่มากเลยนะขึ้นไปบนเวทีเป็นอะไรที่สวยที่สุด จริงๆมั่นใจแค่นั้นแหละพวกนี้ทำได้
Thank you.
สู้ๆลองไหมพี่เทมเนาะนึกว่าจะไม่รอดแล้วโอ้แต่ว่าพี่แกแบบโอ้อืมใช่ พี่เก่งมากผมบอกเลยพี่เก่งมากเรื่องการความตั้งใจ อะไรทุกอย่าง พรุ่งนี้พี่ทำได้แล้ว มั่นใจครับพี่ สุดยอด รักเธอเสมอพี่
มา